ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาเขียนภาพ isometric นะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ก็อันดับแรกก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วก็กด New นะครับ ตรงนี้นะครับ กด drop down ตรงนี้นะครับ เลือกให้เป็น Metric นะครับ ก็เราก็จะเข้าสู่หน้า Work Plane นะครับ ก็สังเกตตรงนี้ดีๆนะครับ ให้เป็น Top นะครับ แล้วก็เป็น 2D Wireframe นะครับ ก็จะเป็นเหมือนเรามีแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่งนะครับ จุด origin ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะพิมพ์ขนาดกระดาษลงไปก่อนนะครับ โดยใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมนะครับ 0, 0, 0 นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะลองใช้ขนาดกระดาษที่เป็น A3 นะครับ ก็คือยาว 420 นะครับ คอมมานะครับ 297 นะครับ ก็คือความกว้างนะครับ นี้ก็คือจะเป็นขนาดกระดาษ A3 นะครับ แล้วก็ offset ขอบเข้ามาสักหน่อยนะครับ สัก 5 มิลนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมอีกครั้งนะครับ ลองวาดบริเวณนี้นะครับ สัก 300 นะครับ คอมมา 240 นะครับ จัดนิดหน่อยนะครับ บริเวณนี้นะครับ บริเวณในกรอบสี่เหลี่ยมเล็ก ๆ นี้นะครับ เราจะทำการเขียนภาพนะครับ ส่วนบริเวณด้านข้างนะครับ เราจะเป็นการใส่รายละเอียดนะครับ ก็ภาพ isometric คืออะไรนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายไปด้วยเขียนไปด้วยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกที่เราเข้ามาในหน้า Work Plane นะครับ ก็จะเป็นการลักษณะมองแบบแนวแกนนะครับ UCS แบบ Plan View นะครับ ซึ่งการที่เราจะเขียนภาพ isometric ได้นั้น เราจะต้องเปลี่ยนแกนนะครับ เปลี่ยนแกน UCS ให้เป็นในทิศทางของ isometric ก่อนนะครับ ซึ่งโปรแกรมเขาจะกำหนดไว้แล้วนะครับว่า isometric คือเท่าไหร่ตาม standard นะครับ ก็ให้มองลงมาทางด้านขวามือนะครับ ทางด้านแถบด้านล่างนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นแกนการเปลี่ยนแกน isometric นะครับ ให้ติ๊กลงไปทีหนึ่งนะครับ โดยมันจะขึ้นเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วแกนของเราก็จะเอียงแบบนี้นะครับ แกนเรานะครับจะสามารถปรับเปลี่ยนไปได้ในหลายทิศทางนะครับ ด้วยการกด F5 นะครับ ตามที่โปรแกรมเขาได้ระบุตั้งค่าไว้ setting ไว้แต่แรกนะครับ ถ้าเราไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรครับ ก็จะเป็น F5 นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ผมจะลองเขียนกล่องสี่เหลี่ยมให้ดูก่อนนะครับ เราจะเขียนกล่องสี่เหลี่ยมแบบธรรมดาก่อนนะครับ แบบที่ไม่ได้เขียนแนวแกนนะครับ กล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 1 ด้าน 2 ด้าน 3 ด้าน 4 ด้าน 5 ด้าน 6 ด้านนะครับ แต่ถ้าเราเขียนแบบธรรมดานะครับ เราก็จะมองเห็นเพียงแค่ด้านนี้ด้านเดียวนะครับ ส่วนถ้าเราเขียนเป็นแบบภาพ 3 มิตินะครับ เราก็จะสามารถมองเห็นได้หลายมิตินะครับ แล้วโดยการที่เราหมุนได้ด้วยนะครับ แต่ในลักษณะที่เราไม่ได้เขียนเป็นภาพ 3 มิตินะครับ เราจะต้องเขียนให้มันเป็นแนวแกนมากที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะได้มองเห็นในมิติต่างๆนะครับ ในที่นี้เราจะมาเขียนแบบ ISO นะครับ ก็เปลี่ยนแกนนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง line นะครับ สมมติผมจะเขียนกล่องสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ อันนี้มันไม่ได้ล็อกแกนนะครับ กด F8 นะครับ มันจะเป็นการขีดตรงๆนะครับ หรือการล็อกแกนธรรมดา หรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ดึงขึ้นไปนะครับ ก็คือถ้ามันอยู่ในแนวแกนนี้นะครับ มันจะสามารถดึงไปซ้ายขวาแล้วก็ขึ้นลงได้นะครับ ส่วนถ้าเราอยากให้มันดึงขึ้นไปทางมุมนี้นะครับ ให้เรากดที่ F5 นะครับ มันก็จะเปลี่ยนแกนนะครับ กด F5 อีกทีหนึ่งครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนแกน แล้วดึงลงมาลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นลักษณะกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ เมื่อกี้นะครับ จากที่เรามองเห็นด้านเดียวนะครับ เราก็จะมองเห็น 1 ด้าน 2 ด้าน 3 ด้านนะครับ ก็คือด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นที่จะถูกบดบังอยู่ด้านในนะครับ หรือด้านมุมกล่องนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเส้นที่ถูกบัง สมมติว่ากล่องเรามันเป็นผนังใช่ไหมครับ มันก็จะถูกบัง ซึ่งเส้นที่ถูกบังเนี่ย มันจะถูกเรียกว่าเส้น hidden line นะครับ ซึ่งเราจะต้องเปลี่ยนเป็น hidden line ลักษณะนี้นะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นการเขียน isometric นะครับ จะมองเห็นด้าน front side top แล้วก็จะเห็นมิติอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เป็นลักษณะคร่าวๆของภาพ isometric ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ วันนี้เราจะมาเขียน isometric ในงานท่อนะครับ ก็งานท่อก็จะมีมิติเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ก็จะมีงานท่อก็จะมีพวกอุปกรณ์นะครับ ที่เป็นแบบหน้าแปลนเป็นข้อต่อต่างๆนะครับ ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ก็จะมีดาวน์โหลดในอินเทอร์เน็ตครับ แต่วันนี้ผมเตรียมมาให้ดูนะครับ นี้ผมก็ไปโหลดมานะครับ แล้วก็งานเขียนงานท่อนะครับ ก็จะมีเรื่องของทิศทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะเป็นการวางทิศทางตำแหน่งแพนน็อตต่างๆนะครับ แล้วแต่แพนของแต่ละแพนนะครับ ส่วนวันนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ทิศเหนือนะครับ พุ่งขึ้นไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวเรื่องของทิศเดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยววันนี้จะลองพามาเขียนให้รู้จักกับ isometric ก่อนครับ ก็สมมุติว่าท่อเรานะครับ วิ่งจากทิศเหนือนะครับ ลงมาทิศใต้นะครับ ก็จะมีท่อนะครับ วิ่งจากทางทิศเหนือนะครับ ลงมาทางทิศใต้ แล้วก็วิ่งลงนะครับ ก็วิ่งต่อมาทางทิศใต้อีกทีนึงนะครับ แล้วก็วิ่งไปทางทิศตะวันออกนะครับ ซึ่งมันจะวิ่งไม่ได้นะครับ ให้เรากด F5 ครั้งหนึ่งนะครับ หรือ 2 ครั้ง 3 ครั้งก็ได้นะครับ จนกว่าแกนนะครับ จะเปลี่ยนไปทางแบบนี้นะครับ ก็คือถ้า move แบบนี้นะครับ มันก็จะ move ขึ้นลงตามแนวแกนนะครับ แต่ถ้าเราแบบอยากจะ move ฟรีนะครับ ก็ให้กด F8 นะครับ เพื่อให้มันฟรีมาก่อนนะครับ เพื่อจัดระยะหน้าแล้วก็กด F8 กลับไปที่เดิมนะครับ ข้อต่อต่างๆนะครับ ในจุดบริเวณนี้นะครับ ก็คือเราจะต้องใช้ข้อต่อนะครับ ที่เรียกว่า elbow นะครับ ก็ copy มานะครับ ก็มาวางนะครับ นี้มันใหญ่ไป อันนี้น่าจะทำไว้สำหรับกระดาษ A2 นะครับ ลองหาเรื่องจะต้องปรับขนาดเองนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับขนาดกระดาษนะครับ แล้วก็เพื่อความสวยงามนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบก็ copy มาใส่นะครับ อันนี้คือพื้นฐานนะครับ คือเมนนวลนะครับ ส่วนมันจะมีโปรแกรมช่วยอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะพามาทำความรู้จักกับโปรแกรมช่วยนะครับ เพื่อให้เราทำงานได้ไวขึ้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ คืออันนี้คือเราเตรียมมาก่อนแล้วนะครับว่า เทมเพลต เทมพวกนี้นะครับ เราจะต้องมีการแบบจัดหาสรรหามาเองนะครับ หรือใครที่มีเวลานะครับ ก็จะเขียนอุปกรณ์พวกนี้ครับ ขึ้นมาเองนะครับ รูปร่างหน้าตาอาจจะแบบไม่มีอย่างนี้นะครับ ก็จะเขียนขึ้นมาเองนะครับ ก็อันนี้ก็จะเตรียมไว้ได้นะครับ แล้วก็เส้นบอกขนาดเป็นไปก่อนลักษณะคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมีการบอกขนาด ในงาน Isometric นะครับ จะไม่ได้เป็นสเกล1:1นะครับ เพราะว่าจะเป็นการวาดคร่าวๆโครงร่างนะครับ เพื่อให้รู้ทิศทางนะครับ ส่วนสเกล1:1จะไปบอกที่งาน GA นะครับ ก็อันนี้ก็เขียนให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง แล้วก็ที่บอกว่าจะมีการบอกวัสดุนะครับ ก็คือเขาจะมี BOM item นะครับ ก็แล้วแต่ลักษณะที่ใช้งานอยู่นะครับ ส่วนนี้ผมจะลองเอานี้มาใส่ให้ดูนะครับ ก็จะมีการบอกประมาณนี้นะครับ บอก Mark Item นะครับว่า อะไรคืออะไรนะครับเดี๋ยวเอาตัวอย่างมา เดี๋ยวลองย่อ แนวไหน เล็กนิด เนี่ยครับ ก็งาน isometric ครับ ก็จะเป็นงานประมาณนี้ครับ ส่วนสมมุติว่า ตัว ไอ้นี่ใช่ไหมครับ ตัวไอ อุปกรณ์ที่เรามีนะครับ มันสมมุติว่าเรา มีแต่แบบนี้นะครับ ส่วนแบบนี้ยังไม่มีนะครับ อันนี้ยังไม่มี สมมติว่ายังไม่มีครับ ก็เราจะทำการแบบ พลิกไปพลิกมานะครับ ด้วยคำสั่ง mirror นะครับ ก็อันดับแรก สมมติว่ามันอยู่แกนนี้ก่อนนะครับ ก็จะลองพลิกแกนนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ลองพลิกมาอีกแกนหนึ่ง แล้วก็ปรับ ISO นะครับ แกน ISO แล้วก็ พลิก ไปพลิกมาอยู่ พลิกไปพลิกมาอยู่พักหนึ่งก็จะได้ อันนี้ขึ้นมาครับ ก็จะใช้ ประมาณนี้ครับ วิธีการ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือแบบพลิกไปพลิกมานี่นะ ส่วนตัวนี้กลับด้านก็จะ หน้าแปลน นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ที่ว่า item mark นะครับ สมมติ เบอร์1นะครับ เราก็จะมาดูเลข1ที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นท่อนะครับ ขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ก็เบอร์2เบอร์3ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะมีการ บอกไปเรื่อยๆนะครับ หลักการส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะบอกจากท่อไปหา fitting นะครับ fitting ก็คือพวก elbow flange อะไรต่างๆครับ ที่มีการนำมาต่อนะเป็นข้อต่อเป็น ต่างๆ ก็จะรวมมาที่อุปกรณ์ branch นะครับ อาจจะเป็น Nip Olet Weld Olet หรือ Olet ต่างๆนะครับ Top Olet แล้วก็จะปรับมาที่หน้าแปลนนะครับ ก็คือ flange นะครับ แล้วก็จะมาที่ gasket กับ น็อตนะครับ stud bolt นะครับ ก็จะมารวมกันอยู่ หมวดนี้นะครับ ก็จะหมวดสุดท้ายก็อีกหมวดก็จะเป็นหมวดวาล์วนะครับ หมวดสุดท้ายก็จะเป็นหมวด support หรือหมวด instrument อะไรต่างๆ ที่ เอาไว้ด้านหลังได้นะครับ ก็จะ เอาไว้ด้านหลังนะ ก็แนวทางของการเขียน isometric ก็จะมี ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดี